โรคจากการออกกำลังกาย น่ากลัวกว่าที่คิดนะครับ ทุกวันนี้ท่านออกกำลังกายถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาคุยกัน สวัสดีครับ ผม นายสุพนัสสุภารวัฒน์แพทย์แผนไทยประยุกต์จากศูนย์นวัตกรรมการแพทย์แผนไทยนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโรคจากการออกกำลังกายนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะฮะว่าการออกกำลังกายเนี่ยดีต่อสุขภาพเนอะยิ่งออกยิ่งดีเลย แต่ว่าการออกกำลังกายแบบผิดวิธีเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเกิดโรคได้ด้วยเหมือนกัน มีอย่างสามอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็ เราออกกำลังกายหนักเกินไปฮะไม่ว่าหรือว่ามีการประสบอุบัติเหตุแล้วไปออกกำลังกายเนี่ย ก็อาจจะทำให้เรามีการบาดเจ็บแบบพวกกล้ามเนื้อเส้นประสาทหรือว่าตัวข้อกระดูกข้อเอ็นเนี่ยทำให้แบบการออกกำลังกายเนี่ยมีอาการปวดมากขึ้น แล้วก็มีอาการบาดเจ็บมากขึ้น อันนี้อันตรายนะครับ เพราะว่าร่างกายเราไม่พร้อมที่จะออกเนี่ยก็จะทำให้บาดเจ็บมากขึ้นนะครับ อย่างที่สองเนี่ยการออกกำลังกายก่อนนอนหรือประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ยบางทีเรารีบมานอนเนี่ยก็ทำให้เรานอนไม่หลับนะครับ ก็ส่งผลให้เราเป็นโรคนอนไม่หลับได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างสุดท้ายอย่างที่สามเนี่ยการออกกำลังกายแบบหักโหมเกินไปอ่ะทำให้หัวใจเต้นไม่ทันเนี่ยก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจล้มเหลวด้วยเหมือนกันครับ จากเท่าที่ฟังมาเนี่ยเราควรจะออกกำลังกายที่อย่างพอดีนะครับผม อย่างเช่น คนไข้ที่แบบไม่เคยออกเลยแล้วอยู่ดีอยากเสริมหุ่นออกกำลังกายเนี่ยก็อาจจะค่อยๆออกก่อน ออกกำลังกาย สามสิบ นาที ห้า วันต่อหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็เพียงพอ หรือบางคนก็ไปออกแค่ สาม วันก็ถือว่าโอเคแล้ว โดยเฉพาะยิ่งคนไข้ที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยการออกกำลังกายแค่แบบเดินออกตามสวนสาธารณะหรือว่าเล่นโยคะหรือว่าเล่นอะไรเบาๆนิดหน่อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่เพียงพอแล้วด้วยเหมือนกันฮะเราไม่ต้องหักโหมก็ออกกำลังกายตามพอดีพอดีนะครับผม ถ้าคนไข้เนี่ยมีอาการที่บาดเจ็บจากการออกกำลังกาย ก็แนะนำว่าให้มารักษาด้วยการกดจุดไทยรักษาโรคนะครับ การกดจุดไทยรักษาโรคเนี่ยก็จะเป็นการปรับโครงสร้างเนี่ยช่วยรักษาตรงส่วนที่อักเสบเช่นแนวกล้ามเนื้อกระดูกและเส้นประสาทให้มันกลับมาแข็งแรงขึ้นโดยเราจะเน้นเรื่องการปรับโครงสร้างเราแข็งแรงขึ้น แล้วพอเรากดจุดเสร็จแล้วก็ให้คนไข้พักเนี่ยอาจจะรักษาต่อเนื่องพออาการดีขึ้นอ่ะแล้วก็กลับไปออกกำลังกายให้ดีขึ้นได้นะครับผม หากท่านสนใจเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยมาติดต่อที่ศูนย์นวัตกรรมการแพทย์แผนไทยประยุกต์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ